ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
คะ
ยังไม่กิน
วันนี้ป้า
เลย
วันนี้ป้าทำอะไรให้กินคะ ป้าทำอะไรให้กินคะ
สปาเกตตี้ค่ะ
โอ้ยกระกินปาเกตตี้แท้ ไอ้ตัวเกีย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 ว เจ้าน่ะป้าชุดนอนจะขึ้นมาแทนน่ะ เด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  เปียกแก้วแก้ว
พ่อ มีอะไรให้หนูดูด้วย
อะไรอ่ะ
พ่อมีอะไรให้หนูดูด้วย
หนูมีอะไรให้พ่อดูด้วยกับมันเนี่ย
เอาคืออะไร
หนูมีอะไรให้พ่อดูด้วยไม่ใช่หนูพ่ออะไรไม่ให้หนูดูด้วย พ่อปีนห้องมาลูก
อะไรพ่อ
ไหนล่ะลาบูบูพ่ออยู่ไหนล่ะ
อะไร
ลาบูบูพ่ออยู่ไหนลูก อ่า
พ่อ
เปิดเลยหนึ่งสองสาม
พ่อ
สวัสดีครับผม อะไรลูก
มีอะไรมาให้ดู
ไหนพ่อขอดูหน่อยเร็ว เฮ้ย ไม่ใหม่แล้วเนี่ย ใครซื้อให้หนูอ่ะ
ก็มีที่
ไม่มันเล็กจังอ่ะ
ก็มีที่
อืมอันนี้ไม่ ไมคิตตี้เหรอไมคิตตี้เหรอจัง
คืออะไรนะ
อันนี้ไมคิตตี้เหรอ
คืออะไร
ก็ไม้ที่หนูถือมันเป็นไมคิตตี้ไม่ใช่เหรอ
เออ พ่อดูดินะ
อืม ไหนดูซิ ให้ให้ตีถือให้อ่ะให้ตีถือให้ ทำอะไรหุ้ย เหมียวเหมียวเหรอ หนูมากินข้าวพ่อไหมเนี่ยหนูพ่อกินข้าวมันไก่นี่เห็นไหมเนี่ย กินบ่ข้าวมันไก่กินบ่
โอ้ย ก็
ไม่เห็นหยอดบอก นายตาไปเรียนสนุกไหมลูก อาริตา อาริตา ได้ยินพ่อไหมเนี่ย
เป็นไรป้า
หนูไปเรียนสนุกไหม
อะไรให้หนูดู
เอา มีอะไรให้หนูดูไม่มีเดี๋ยวมีแต่น้ำเปล่าอยู่แล้ว
ลูกบูล่ะ
ลาบูพ่อให้หนูหนูเอาไว้ไหน
คนได้ ตั้งอยู่ข้างบนไงลูกนอนอยู่มึงโอ้ย ตั้งอยู่ข้างบน ตั้งอยู่ข้างบน บอกว่ามันหายแล้ว ตาพี่ที่แบบพวกอะไร สัก
โอ้ยน่ากลัวจังอะไรนะติดหน้านะ
พ่อดู กลัวหนูไว้
หนูทำทำเสียงนี้ไปไหมเสียงอินเดียไปไหมจัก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 ทำได้ไหมทำสิ
ป้าไปไหน ป้าไปไหน ป้าไปไหน
ลูกใครก็ว่าปีนหน้าปีนหลัง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ